บก.วประเด็นขอเสนอชาโลบาตบหน้าทีมงานเชลซีเพราะรักล้วนๆถึงได้กลับมาเทรเวอร์ชาโลบาคือนักเตะที่ตอกหน้าบอร์ดบริหารและทีมสตาฟเชลซีได้ชัดเจนที่สุดในรอบ 1 ปีครับเพราะนี่คือเคสที่เรียกได้เต็มปากว่าโดนตบหัวและลูบหลังจากตอนแรกไม่เห็นค่ากลายเป็นตอนนี้ต้องเรียกกลับมาแล้วก็ชื่นชมนู่นนี่ทั้งที่ตอนซัมเมอร์พูดอีกแบบเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงขอเล่าให้ฟังแบบละเอียดครับชาโลบาก็เป็นเด็กปั้นของเชลซีนะครับอยู่มาตั้งแต่อายุ 8 ขวบได้เดบิวต์ครั้งแรกยุคของโทมัส ทูเคิลแล้วก็มีส่วนกับการคว้าแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพและสโมสรโลกเมื่อฤดูกาล 2021-22 ฟอร์มของเขาก็มีทั้งช่วงขาขึ้นขาลงจนกระทั่งมาเจออาการบาดเจ็บหนักฤดูกาลก่อนพลาดเล่นครึ่งซีซั่นแรกไปแต่พอหายเจ็บเรียกความฟิตกลับมาได้ก็กลับมาแย่งตัวจริงได้ในช่วงท้ายซีซั่นของยุคมาริซิโอ โปเชติโนแฟนเชลซีนะครับก็เห็นกันเต็มตาว่าท้ายฤดูกาลก่อนเนี่ยชาโลบาเล่นดีจริงแล้วก็ดีกว่าเบอร์โนบาเดียชิลรวมไปถึงอักเซลดีซาซี่ด้วยแต่เมื่อการเข้ามาของเอนโซมาเรสกากุนซือคนใหม่นะครับทำให้อนาคตของนักเตะคนนี้ต้องเปลี่ยนไปจากคนที่คาดว่าจะได้อยู่กับทีมต่อถ้าไม่ตัวจริงก็เป็นตัวสำรองตัวเลือกอันดับต้นๆแต่สุดท้ายเชลซีเมินเขาไม่ให้เดินทางไปปรีซีซั่นที่สหรัฐไม่ให้ใช้สิ่งอำนวยความสะดวกของทีมชุดใหญ่เรื่องนี้ไม่ใช่ข่าวลือด้วยครับเพราะว่าแมตต์ลอนักข่าว tier 1จากเทเลกราฟ confirm ว่าเป็นเรื่องจริงส่วนสาเหตุที่เชลซีไม่ค่อยชอบชาโลบาเนี่ยข้อมูลจาก tier 1และ tier 2บอกตรงกันนะครับว่าสไตล์การเล่นของชาโลบาไม่น่าจะเข้ากับแผนเน้นบิวอัพข้างหลังของมาเรสการวมไปถึงทีมมีเซนเตอร์เท้าขวาหลายคนแล้วครับเช่นโฟฟาน่าดีซาซี่โทซินแล้วก็มีดาวรุ่งอย่างจอชอาเชียมปงดังนั้นถ้าจะเก็บชาโลบาที่ถนัดเท้าขวาไว้อีกคนอาจจะเยอะเกินไปซึ่งเรื่องนี้ก็โดนวิจารณ์หนักตั้งแต่ซัมเมอร์นะครับบางคนก็บอกบาเดียชิลเนี่ยที่ได้อยู่ต่อเนี่ยแค่เพราะถนัดเท้าซ้ายงั้นหรือกลายเป็นชาโลบาที่เล่นดีกว่ากลับต้องย้ายเพราะถนัดเท้าขวาซะงั้นเรื่องเท้าถนัดก็น่าจะเป็นความจริงที่เชลซีคิดแบบนั้นนะครับเพราะสื่อเนี่ยเคยถามมาเรสกาเมื่อเดือนกรกฎาคมปีก่อนแล้วมาเรสกาก็บอกว่าสถานการณ์ของชาโลบาชัดเจนเรามีดีซาซี่เรามีโทซินอดาราบิโอโยเรามีเวสลีย์โฟฟาน่าที่กลับมาเล่นได้ดีแล้วก็มีดาวรุ่งอย่างจอชอาเชมปงที่ทำผลงานยอดเยี่ยมมันเป็นการตัดสินใจที่น่าเศร้าที่ต้องตัดชาโลบาออกแต่ก็ต้องตัดสินใจซึ่งทุกชื่อที่พูดมานะครับมาเรสกาที่เอามาเปรียบเนี่ยเป็นแก๊งเท้าขวาหมดเลยไม่มีแก๊งเท้าซ้ายอย่างรีไวโควิลหรือเบอร์โนบาเดียชิลเลยดังนั้นเรื่องเท้าถนัดน่าจะเป็นเรื่องจริงรวมถึงมีเรื่องกฎการเงิน PSR ด้วยนะครับถ้าเกิดขายได้จะเป็นกำไร 100% เพราะนี่คือเด็กปั้นคงหวังจะทำเงินเช่นกันแต่พอขายทันทีไม่ออกเลยปล่อยไปยืมตัวกับคริสตัลพาเลซซะก่อนนะครับสถานการณ์เวลานั้นครับคือเชลซีปฏิบัติกับเด็กปั้นคนนี้แบบแทบไม่สนใจอะไรเลยครับไม่เห็นค่าเขาประเมินว่าฝีเท้าสู้คนอื่นในทีมไม่ได้ทำเพื่อทีมมาเยอะจะให้ใช้อุปกรณ์ซ้อมของทีมชุดใหญ่ก็ไม่ให้ใช้อีกแต่เขาไม่เคยออกมาสัมภาษณ์บ่นหรือตำหนิสโมสรเชลซีที่เขารักเลยครับได้แต่นิ่งแล้วก็โฟกัสกับตัวเองจนกระทั่งไปโชว์ฟอร์มดีที่คริสตัลพาเลสนะครับเขาเล่นได้ยอดเยี่ยมประสานงานกับมาร์คเกฮีเซนเตอร์อีกคนหนึ่งซึ่งก็เป็นเด็กปั้นเชลซีเหมือนกันนะครับเรียกได้เต็มปากว่าย้ายไปอยู่โน่นแล้วก็เป็นตัวจริงทันทีแถมยิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้ถึง3ลูกนับว่าไม่ธรรมดาชาโลบามีสถิติเข้าปะทะนัดละ 1.7 ครั้งตัดบอลนัดละ 1.6 ครั้งเคลียร์บอล 4.8 ครั้งเป็นตัวเลขที่สวยนะครับฟอร์มดีจนถึงขั้นที่โทมัสทูเคิลกำลังพิจารณาเรียกไปให้โอกาสกับทีมชาติอังกฤษหรือจะเป็นเกมฟุตบอลชื่อดังอย่าง EAFC ครับที่มีการ์ดชาโลบาติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ด้วยและคราวนี้ครับจุดเปลี่ยนก็คือการที่เชลซีเนี่ยโฟฟาน่าบาดเจ็บหนักกลับมาอีกทีช่วงท้ายซีซั่นขณะที่บาเดียชิลก็พักอีกเป็นเดือนทำให้เชลซีมองว่ากองหลังที่มีอยู่ตอนนี้เริ่มไม่เพียงพอซะแล้วตอนแรกเชลซีคิดจะซื้อมาร์คเกฮีไปเลยนะครับเพราะมีส่วนแบ่งการขายต่อ 20% พูดง่ายๆถ้าพาเลสขายทีมอื่นเชลซีก็ได้ส่วนแบ่งหรือถ้าเกิดซื้อกลับมาก็เหมือนได้ส่วนลดแต่พาเลสตั้งค่าตัวไว้แพง60ล้านปอนด์แล้วก็ตัวนักเตะเรียกค่าเหนื่อย 170,000นะครับสุดท้ายเชลซีไม่สู้ตอนนี้ก็เรียกชาโลบากลับมาเพราะมีออปชั่นแม้จะเคยเมินเข้ามาก่อนก็ตามซึ่งถ้าเกิดเป็นนักเตะคนอื่นนะถ้าโดนกระทำแบบนี้เขาอาจแจ้งกับสโมสรไปแล้วก็ได้ว่าไม่อยากกลับโดนทำแย่มาสดๆร้อนๆแต่ด้วยความรักล้วนๆครับเขากลับมาไม่บ่นขณะที่สื่อที่หนึ่งก็บอกว่าชาโลบายังอินกับสโมสรแล้วก็พร้อมช่วยเหลือเชลซีทุกครั้งเมื่อมีโอกาสเมื่อกลับมาลงเล่นอีกครั้งนะครับลงเล่นกับเชลซีนัดแรกพาเชลซีชนะวูฟแฮมตัน 3-1 เลยจริงๆควรจะเก็บคลีนชีทได้ด้วยถ้าโรเบิร์ตซานเชสไม่ไปส้มหล่นพลาดเองนัดนี้ชาโลบาเล่นได้ top form ครับเขาเป็นคนแอสซิสต์ให้กับโนนี่ทำประตูเขาสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมเป็นอันดับ1ร่วมชิงจังหวะดักบอลเป็นอันดับ1ร่วมนะครับแล้วก็เคลียร์บอลเยอะที่สุดสัมผัสบอลมากที่สุดได้รับเลือกจากฝ่ายจัดให้คว้า Man of the Match แล้วก็ได้เรตติ้งเยอะที่สุดจากเว็บไซต์ WhoScored มีจังหวะสไลด์ดักสวยๆหลายจังหวะด้วยครับเรียกว่าเล่นดีจนสมควรต้องชมซึ่งเมื่อสื่อไปถามมาเรสกานะครับว่าทำไมถึงเรียกตัวชาโลบากลับมามาเรสกาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องดีที่ได้นักเตะคนนี้กลับมาชาโลบาเล่นได้ดีมากนัดล่าสุดแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเขาสามารถทำอะไรเพื่อเชลซีได้บ้างก่อนอื่นเลยชาโลบาเป็นกองหลังที่แข็งแกร่งมากวิ่งค่อนข้างเร็วเล่นตัวซ้อนหรือตัวปะทะก็ได้เล่นเกมรุกก็ทำได้ดีแต่เราก็รู้เรื่องนี้อยู่แล้วนั่นคือเหตุผลที่เราเรียกเขากลับมาแทบไม่อยากเชื่อครับ6เดือนผ่านไปจากที่เคยเมินชาโลบามาก่อนบอกก็เป็นตัวเลือกรองจากโทซินโฟฟาน่าดีซาซี่และอาเชมปงกลายเป็นตอนนี้คิดอีกแบบซะแล้วซึ่งก็ต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าเคสนี้ทั้งมาเรสกาทีมงานของเขาคงประเมินตอนซัมเมอร์พลาดจริงคนกำลังเล่นดีดันปล่อยแต่กลับเก็บคนที่เล่นไม่ดีเอาไว้ผู้บริหารเองก็ด้วยครับโดยเฉพาะลอเรนซ์จวตผู้อำนวยการกีฬาสโมสรคนนี้ดึงตัวมาจากโมนาโกแล้วก็เป็นคนดึงอักเซลดีซาซี่กับบาเดียชิลมาจากโมนาโกเช่นกันเราไม่ทราบหรอกครับว่าเขามีส่วนในการตัดสินใจเคสของชาโลบาหรือเปล่าแต่จากการที่เชลซียังเก็บคู่หูโมนาโกทั้งดีซาซี่ทั้งบาเดียชิลไว้แล้วเลือกปล่อยชาโลบาจะให้ไม่คิดว่าไม่มีส่วนเลยมันก็คงกระไรอยู่ครับเป็นถึงผู้อำนวยการกีฬาเขามีสิทธิ์กำหนดทิศทางแล้วก็ขุมกำลังของทีมได้อยู่แล้วครับเราไม่ทราบหรอกครับว่าหลังจากนี้ชาโลบาจะเล่นเป็นยังไง อาจจะฟอร์มดีเป็นตัวหลักเป็นจุดเปลี่ยนของเชลซีไปจบซีซั่นก็ได้ หรืออาจจะเล่นดีนัดเดียวและหลังจากนี้ก็แผ่วก็ได้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดนะครับแต่ที่แน่ๆคือถ้าตัดสินจากวันนี้ทีมสตาฟและบอร์ดเชลซีตัดสินใจผิดเต็มๆทั้งการประเมินและก็การปฏิบัติต่อนักเตะที่ค่อนข้างแย่นี่ยังดีครับที่มันเกิดขึ้นกับชาโลบาถ้าคุณไปทำแบบนี้ใส่พวกขาโหดอย่างดีเอโก้คอสตาป่านนี้โดนสวนคืนออกสื่อไปแล้วอย่างไรก็ตามครับอย่างน้อยถึงจะตัดสินใจพลาดก็ยังกลับตัวได้ทันยังเลือกที่จะเรียกตัวเขากลับมาแล้วค่อยไปวัดฟอร์มกันอีกทีนะว่าซัมเมอร์จะเอาไงต่อและท้ายที่สุดอย่าลืมขอบคุณตัวน้องมันด้วยครับขอบคุณตัวเทรเวอร์ชาโลบาขนาดโดนตบหัวและลูบหลังแบบนี้ยังกลับมาด้วยสปิริตยอดเยี่ยมความเป็นมืออาชีพเต็มเปี่ยมมันคงเป็นความรักนั่นแหละครับที่ทำให้นักเตะคนนี้ยังปฏิบัติต่อเชลซีด้วยใจเหมือนเดิมแม้จะเคยโดนทำไม่ดีใส่มาก่อนก็ตามนะครับถ้าเกิดชอบช่วงบก.ประเด็นกับปีเตอร์โบ๊ทแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางขอบสนามด้วยช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ